หลังจากที่โปรฟีเวอร์นิติธร ทิพย์พงษ์คว้าแชมป์รายการ Asian Tour รายการแรกของตัวเอง ในรายการ DGC Open สองพันยี่สิบสอง ที่ประเทศอินเดีย พร้อมขยับอันดับโลกจากอันดับ หกร้อยยี่สิบ สู่อันดับ สามร้อยห้าสิบห้า ของโลกเมื่อจบการแข่งขัน สะท้อนภาพความสำเร็จของโครงการ ThaiBev ThaiTalent ที่เครื่องดื่มตราช้างเริ่มต้นขึ้นตั้งแต่ปี สองพันห้า ThaiBev ThaiTalent เป็นโครงการเพื่อพัฒนากีฬาตั้งแต่ระดับเยาวชนจนถึงระดับโลก ด้วยแนวคิดสร้างคนด้วยกีฬาสร้างคุณค่าด้วยสปอร์ตแมนชิพ ปัจจุบันมีกีฬากว่า ยี่สิบ ชนิด และนักกีฬาอีกมากมายที่ไทยเบฟได้ให้การสนับสนุน ในส่วนของกีฬากอล์ฟ โปรฟีเวอร์สามารถคว้าแชมป์กอล์ฟระดับเยาวชน ช้าง Thailand Junior Golf Circuit ตั้งแต่ปีแรกของการแข่งขันในปี สองพันสิบสี่ และเข้าร่วมฝึกทักษะกับช้าง Junior Golf Clinic รวมถึงคลินิกอื่นๆ ที่เครื่องดื่มตราช้างให้การสนับสนุน แสดงศักยภาพจนเป็นนักกอล์ฟที่ได้รับคัดเลือกเข้าสู่โครงการ ThaiBev ThaiTalent เพื่อสนับสนุนเงินที่ใช้ในการแข่งขัน สนามฝึกซ้อม และโค้ชระดับ พี จี เอ Tour พัฒนาศักยภาพของนักกอล์ฟอย่างเต็มที่ก่อนการเป็นโปรกอล์ฟอาชีพ
จริงๆพูดไม่ถูกเลยครับ ตอนนั้นมันมันดีใจมากเลยนะพี่ ก็คิดคิดว่าแบบเออที่เราที่เราซ้อมมาที่ช่วงหลังๆ เราแบบตั้งใจตั้งใจฝึกมามันมันก็เห็นผลแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็อยากจะขอบคุณทางช้าง ThaiBev ThaiTalent มากเลยครับที่สนับสนุนผมมาตั้งแต่ผมเริ่ม turn pro เลย จริง ๆ ช้างก็สนับสนุนอะไรหลาย ๆ อย่างให้ผมเลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงิน เรื่องสนามซ้อม ซึ่งผมก็ไม่ต้องคิดเรื่องนี้เลยครับ ก็แบบว่าทำให้เล่นกอล์ฟสบายขึ้น แล้วก็โฟกัสอยู่กับตัวเองมากขึ้น
ผลงานการคว้าแชมป์ Thailand พี จี เอ Tour ในปี สองพันสิบเจ็ด Asian Development Tour ในปี สองพันสิบแปด และล่าสุดกับ Asian Tour ในปี สองพันยี่สิบสอง ของ ฟีเวอร์ เป็นสิ่งการันตีความสำเร็จในโครงการ ThaiBev ThaiTalent ที่ร่วมเดินทาง ผลักดัน สนับสนุนโปรกอล์ฟตั้งแต่เริ่มต้นเส้นทางการเป็นโปรกอล์ฟอาชีพ และเราหวังว่าในอนาคตจะได้เห็นโปรกอล์ฟไทยมากขึ้นในเวทีระดับโลก